บางทีก็นึกอยากจะโขกข้างฝา เอาหัวโขกเวลามันปวดมากๆเราก็รู้สึกว่าเอ้ยอย่าอยู่เลยเนาะ แต่พอเรานึกถึงหน้า คนในบ้านเราก็เลยบอกว่าเฮ้ยเราต้องทน เมื่อก่อนนี้เป็นแม่ค้าเป็นแม่ค้าขนมหวาน อยู่ที่สัตหีบทำมานานแล้วหลายปีแล้วแหละเรานั่งร้านที่ร้านเรานั่งนานก็เราก็ไปเปิดร้านตั้งแต่เช้าถ้ามีคนเราก็อาจจะได้ลุกแต่ถ้าไม่มีคนคนน้อยๆเราก็จะนั่งสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงอยู่อย่างนั้นเวลานั่งมันปวดปวดมากปวดตรงสะโพกข้างล่างเนี่ย แล้วมันก็จะปวดลงไปที่ขาเวลาเรานั่ง เดินไม่ได้เลยพูดง่ายๆว่าปวดมาก แต่พอมาเป็นนี้ก็เลยต้องคืนร้านก็คือหมดอาชีพ ก็ต้องเลิกทำอาชีพที่เราเคยทำเราก็ไม่ได้ทำแล้วบางทีก็นึกอยากจะโขกข้างฝา เอาหัวโขกเวลามันปวดมากๆเราก็รู้สึกว่าเอ้ยอย่าอยู่เลยเนาะ มันทรมาน แต่พอเรานึกถึงหน้า คนในบ้านเราก็เลยบอกว่าเฮ้ยเราต้องทน เราต้องทนต่อไป ทำให้เราคิดว่าเฮ้ยเราต้องสู้สิ คนข้างๆเรายังสู้ยังไม่ทิ้งเราเลย ก็ช่วยกัน search ลูกชายก็ช่วยกัน search ช่วยหาพอได้ที่ ลูกชายก็เอาผล MRI มาคุยกับหมอ หมอบอกละเอียดเลยว่าจะต้องทำแบบไหนบ้างจะต้องเสริมเหล็กตอนนั้นรู้สึกว่า อะไรจะเกิดก็ให้มันเกิด เพราะว่าเราตัดสินใจแล้ว เราคิดว่าโอ๊ยเราผ่านมาแล้วล่ะ โอ๊ยเราผ่านมาได้ก็มารู้อีกทีตอนเขาเอาเรากลับมาแล้วก็เจอหน้าลูกเจอหน้าสามีอยู่ข้างๆเตียง มันก็ทำให้เรารู้ว่า โอ๊ยเรารอดแล้วแหละ มันไม่น่ากลัวอย่างที่เราคิดหรอก เราไม่นั่งได้ไม่ปวดก้น ขาเราไม่ปวดร้าวเหมือนที่แรกมันน้อยกว่าเก่าเยอะเลยเรารู้สึกว่าโอ๊ยเราได้ขาเรากลับมาแล้วนะ เราจะได้ไปเดินออกกำลังกายได้เราจะได้ไปเดินทะเลอย่างที่เราชอบ เราจะได้ไปสังสรรค์กับเพื่อน ไปเที่ยวกับเพื่อนได้แล้วไปทำบุญกับลูก ไปไหนๆกับลูกๆได้ ตอบโจทย์มาก มากถึงมากที่สุดคือพูดง่ายๆเลยว่าคุ้มคุ้มมากๆมันไม่มีที่ไหนหรอกผ่าตัดได้สองวันแล้วเราลุกขึ้นนั่งได้ คุ้มจริงๆกับทุกอย่างที่แม่จะได้แม่จะได้ชีวิตแม่คืนแม่ก็จะได้กลับไปเป็นเหมือนเดิม มันอยู่ที่เราตัดสินใจเลือก ว่าเราจะเลือกโรงพยาบาลแบบไหนเรามั่นใจขนาดไหนขอบคุณคนรอบข้าง ที่เป็นกำลังใจ ต่อไปนี้เราจะกลับมาใช้ชีวิตปกติเหมือนคนอื่นได้แล้ว
โรงพยาบาล S Spine and Nerve S Spine Spine Expert.